อ่ะไปไปเลยไหม
ใต้ ลงใต้ลงใต้ขึ้นสมอขึ้นสมอ
ลงใต้ที่ไหนพี่สตูลเนาะ
เรือลูกริวลูกริวขึ้นสมอ
<laughs> เดี๋ยวคนละตายหรือเปล่าพี่
ยากเลย
ไหนขอดูหน่อยดิ ไหน Last spot hunting Devil Ridge at the Overgrown Entrance to the Stone
เอาไปลง
ไว้ลงฟูเซลฟูเซล
ฟูเซล
ยาก
โอเค
มาฝึกถ้าอยากฝึกอ่าปลอดภัยปลอดภัยแบบมีอนาคตหน่อยก็มาอยู่แถวนี้ก็ได้สมุทรปราการเอ้ยไม่ใช่สมุทรปราการอ่านนทบุรีอ่าแถว ปทุมอะไรอย่างเงี้ยโอเคอยู่
ให้พูดอีกทีนนทบุรีเนี่ยให้พูดอีกที
เฮ้ย
เพราะว่าเพราะว่าจะเจอที่เยอะมากเด็กที่เรียนปรัชญาภิวัฒน์อ่ะ
เข้าใจแต่คือ
ระวังได้เมียคนพม่าอ่ะ
โอ้มันมีหมดแหละปทุมก็เยอะคือ คือรอบๆแต่แถวเนี้ยเยอะ แต่คืออย่างน้อยๆอย่างน้อยๆคือ มันไม่ได้มีแหล่งแบบ ขนาดนั้นอะเข้าใจว่ามันจะเป็นแบบแนวสกอยแนวอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เป็นเป็นจุดเป็นจุดไปอ่ะ
กินปลาหึ่งเลยนะบอกเลยนะถ้าสมุทรปราการเนี่ยกินปลาหึ่งเลยนะ
เออเพิ่ม เออแต่เปิ้ลไม่ได้ชอบเปิ้ลไม่ได้ชอบสายแบบเด็กสกอยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออ
อ๋อ โอ้ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ถูกโฉลกเลยอะ
เอ้ยเขา
เออก็
นนทบุรีก็โอเคนะเด็กมันดูเด็กมันดูแบบดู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 โอเคอ่ะ
อ่านนท์ยังดีกว่าปทุมกับสมุทรปราการถ้าถ้าแบบตอนนั้นก็คือเป็นสกอยไปเลยเออ
เออ
สกอยแบบ เด็กแบบ ไอ้เหี้ยขาลายพูดง่ายๆนะเออ
เกาะข้างหน้าเราใช่ไหมอะ
แล้วพี่อีฟไปไหน
อ่าใช่
บน
นุ่มมาแล้ว
ผมไม่เห็นพี่อีฟพี่อีฟหายไปไหน
ข้างบนอยู่ข้างบน
โอ้ยพูด
อ๋อ
ใคร
เออ
ใครเอาสไนใครเอาสไนยิงเหี้ยไอ้เหี้ยนั่นหน่อยดิ
พูดอยู่ ได้
ที่ยิง
จริงเลย
ไม่เข้า
ตายไหมเอ่ย
<laughs> ไม่ถึงอ่ะ
เอ่อใบเรือหน้าลงลงลงเต็มใบหน่อย
มองไม่เห็น เป็นใบใบหน้านะ
อ่า
ยิงมาแล้ว
โอ้ยเกือบโดน
ไม่โดนไม่โดนเกือบโดนอยู่ ไปต้องได้เวลาปลุกแล้วล่ะ ไม่รอบนี้ไม่เอา grappling hook ไปแล้วกันเอาปืนไปดีกว่า เพราะมันต้องไปสู้กับบอสเนาะ
ผมวิ่ง
โดดปะวะ
ยิงมาแล้ว
ไปขึ้นเรือดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เอาได้แค่นี้ ไปปืนก็บอกหน้าก็ได้เบอร์
ตรงไหนพี่ตรงนี้เหรอ
ก็บอกหน้าก็ได้อะ ใกล้ละใกล้ละปิดเลย เอานะ อีกนิดนึงไป
โอ้ยมีเรือเล็กด้วย
ฝากไปจัดการมาหน่อยแล้วเอ้า
โดนเหรอ
โดนโดน
โดน
ไปอีฟลงไปดูเรือหน่อย
วิ่งมาแล้ว
มีรูก็
ไม่มีนะ
อีฟอีฟเอาไปเรือหน้า
เฮ้ยเจอบอสแล้วเจอบอสแล้วทุกคน
ฮะ
ไปเรือลงเหรอ
เฮ้ยยิงเลย
เอาไปเรือหน้า
ระวัง
เอาลงเหรอ
เออ
เรียบร้อย
ขึ้นเหรอ
ขึ้นขึ้น อ้าวบอสตายแล้วเหรอ
อ้าวตายแล้ว
เจอบอสแล้วบอสตายแล้ว
อ้าวเนี่ยจบแล้ว
ไม่รู้
อ๋อเนี่ยชนเกยตื้นเกยตื้น
เอาเอา
เร็วจัง
โอ้ยโอ้ยซ่อมทีซ่อมทีเดี๋ยววนวนกลับ
เอาลงวะ
เฮ้ยยังไม่จบ
วนกลับไปรับ
เอาจะวนเนี่ย
อ๋อมันมีสามตัวมีตัว
อ๋อ ต้องรอมัน
เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้ว
มันเกิด
จะ ตลกแล้วเดี๋ยวต้องเอากระสุน
โอ้ยโอ้ย
อ๋อตรงนี้มีมีกล่องกระสุนมีกล่องกระสุน
โอ้ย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 
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย โอ้ยเจ็บ
อ๋อสไนมานึกนึกว่าเรียกว่าจะเอาลูกซอง เอาเม็ดอ่าโดนอยู่
อันนี้ขอชิวๆนะ ชิวๆชิวๆไม่มีจริง
ผมอยากได้อย่างเงี้ยตลอดอะแต่มันก็ไม่เคยได้
ชิวๆไม่มี
เอออีฟยิงตัวเองไปหาไหมล่ะไป
ไม่เอาเรือลงเหรอ
กระดูกด
เรือลง ไม่เดี๋ยวพี่จอด
เอาพวกนี้มาโดนแสงแดดอยู่แล้วไม่เป็นไร
เล็งเล็งก่อนเล็งก่อน
ำโอ้ยโอ้ยลืมเอาข้าวมาด้วย
กัน
สู้ยังไงไม่เอาค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีมะมีมะพร้าวแถวนี้ไหม
เร็วครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
ทาง
<laughs> เอาตายเลย
ถอยลงมาอีกสักหน่อย
เนี่ยตรงที่ผมอยู่นี่เลยเนี่ยเห็นปะ
อ่า
ต่ำกว่านี้พี่
ต่ำกว่านี้ต่ำกว่านี้
โอ้โอ้ ต่ำอีกนิดนึง
เดี๋ยวช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิง ต่ำกว่านี้เยอะเลยอ่ะ
ล่อมาหาดแล้วเนี่ยล่อมาตรงหาด
โอ้ยโอ้ย สูงขึ้นนิดนึง
เออล่อมาหาล่อมาหาก็ได้
เนี่ยอยู่ตรงหาดแล้วเนี่ยอยู่ตรงตรงเรือเล็กเลย
โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม กลับเรือ
ไอ้ยโดนโดนโดน ตกที่เดิมเลยพี่มาเลย เรียบร้อยตายแล้ว
ที่หาดมีอีกหลายตัวเลยกับพี่อีฟอ่ะสี่ตัว เดี๋ยวผมช่วยยิงแล้วกัน
อ่า
ตายแล้วพี่
อีฟอีฟอีฟล่อล่อมาทาง
อ๋อ
ทางนี้หน่อยทางหัวเรือทางหัวเรือ
อ้าวจบแล้ว
กล่องอะไรอะ
มันจะ drop พวกกะโหลกนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
Haven อ๋อ Thief Haven ต้องไปทางทิศ W อะ
ที่ดับเบิลยู
ภูมิหันอ่าภูมิหันกับ
เหรอ
W เลย
ทิศ W ข้างหลังเลยอะ
ใช่
ทันไหมวะ
ใช่หันหันขวาไปเลยหันขวาไปเลย
ขวา ขวาอยู่แต่ว่าไม่รู้ทันหรือเปล่า
โอ้จะชนหินไหมเนาะตรงไปก่อนดีไหมหรือว่าไงทันทัน
ไม่ทันแล้วพี่ ไม่พ้นไม่พ้นว่ะ
อ่ะ
ว่าน่าชนแน่
ไม่เป็นไร
คือคือเมื่อกี้ผมชิบหายแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรเตรียมซ่อม
ไม่ตายอะ
เอ้ยผมว่าฉิวเฉียดฉิวเฉียด
เอ้ยได้อยู่ ได้ได้ได้
คนละ ระดับคนละขับด้วยอย่าไปดูถูกเขา
หางยาว
ไอ้คนอยู่หัวเรือเสียวเลย <chuckles> เออได้ได้
เฮ้ยให้มันรู้ซะบ้าง ว่าใครเป็นคนขับ
เฮ้ย บิลลี่เดอะคิด
อ้าวกู
เอาเหรอ
กูขับเอง เฮ้ย
<laughs> ลืมดูชื่อ
เออเรือเราต้านลมแน่ตอนนี้
เพราะเป็นหาดนี่ เอาละเดี๋ยววนๆดูแล้วกัน
อ่ะ ใครอยากเสี่ยงดวงก่อน
มาพี่ผมเอง
โอเค
อ๋อกดผิดกดผิด
ขึ้นได้ไหม ไปแล้วนะ
อ้าว เดินหาเลย
เอาเหี้ยบั๊กในซากเรือเอาเอา ตัวใหญ่ใส่
เป็นคนเดียวที่บัฟตลอด
เคยยิงอัดกับกำแพงแล้วเคยยิงอัดกับไอ้เนี่ย ตัวเกาะแล้วแม่งบั๊กทะลุเข้าไปในเกาะเลย แม่งกว่าจะว่ายออกมาได้แม่งแพนิคเลยตอนนั้นแบบชิบหายแล้วเกิดอะไรขึ้นวะ
ต้องกดออกจากเกมอ่ะ
ตอนนั้นเหมือนไปมุด
อ๋อนี่ไงเจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้ว
ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยตอนกลางตอนกลางคืนด้วยแล้วเจอไอ้ตัว ไอ้ตัวมืดอะ
อ่าคบเพลิงไหมคบเพลิงใช้คบเพลิงตัวเองได้ กำลังวะรีบว่ายไป
อ๋อก็คือถ้าไม่ถ้าไม่โดนแสงมันจะตีไม่โดนเหรอ
มันจะถึกเนาะ
ใช่
โอ้โอ้จะตาย
ตีไม่ได้ใช่
โอ้โหเยอะจังวะ เฮ้ยเยอะทำไปเล่นไปเยอะนะเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มันไม่ตีเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย กระสุนหมด ไปตีฟรีเลยดีกว่าดีตรงเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่มันยังตีโดน
ไป ตอนนี้ต้องการกระสุน เอ่อ
อันนี้ใช่ของ
เหมือนเห็นกระสุนอยู่นะเมื่อกี้
ใช่
เฮ้ย
ไอ้ธรรมดา
ธรรมดาโอเคธรรมดาตีคนได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปช่วยไปช่วยตี พวกนี้แม่งมันมันเปราะกว่า มันเปราะกว่า skeleton ธรรมดาแบบธรรมดาจริงๆนะแต่ปืนมันยิงปืนมันต้องสองนัดแต่ว่าไอเนี้ยมีดแค่
อ๋อตัวทอง
พูดมาแล้ว การเริ่ม
<laughs> สาดไม่โดน
ผ่านไม่โดน จะได้แล้วหรอมั้ง
โอ้โอ้
ใช้ปืนใช้ปืนเลยใช้ปืน ตัวทองถ้าเกิดละลายแล้วก็ยังต้องใช้ปืน จะดีกว่า มันเดินช้าลงไม่น่าสังเกตเลย โอเค
ต่อไปคืออะไรเอ่ย
อาธรรมดาไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้อะไรวะ
ถังระเบิด
ถังระเบิดไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้คือเพิ่งเห็นตอนแบบที่ตอนผ่าคือผมง้างไปแล้ว
โอ้ โอ้
เอาเอา
แต่ผมเพิ่งเห็นว่าเป็นถังระเบิด
เอาตายหมดเลย
แม่งตกปั้ว ระเบิดตู้มเลยมีใครยังอยู่รอดดีไหม
เกิด
ไม่มีตายอะโดน
เกิดบ่อหมดแล้ว
ไม่มีใช่ไหมตามผิดละ
ถังระเบิด เดินไกลเลยเนี่ย
ไกลอยู่ไกลอยู่
คือคือตอนที่บอกว่าเจอเจอบอสแล้วอ่ะมันลึมันเลยมาไกลแล้วนะ
เอาเรือมายิงไหมผมว่ามันน่าจะ อันนี้
บอสเหรอ
ใช่
น่าจะนะเพราะเป็นบอสตัวเดียวบอสสามตัวมันไม่ค่อยเท่าไหร่บอสตัวเดียวนี่แม่ง ดุจริงโดยเฉพาะไอ้ท่าไอ้ท่าปวดหัวมัน
ฉันไปช่วยนะ
โอ้ เยอะเยอะจัด
กำลังไปกำลังไป
มีตัวเหี้ยด้วยเหรอ
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ยเยอะจัง
เอาไอ้พวกนี้ไม่เป็นไรไอ้พวก ไอ้พวกนี้ใช้ใช้ใช้ดาบใช้ดาบไวกว่า ดาบสองทีก็ตายแล้ว
เออ กินข้าวแป๊บ
เอ้ยจบ
อ่ะตายแล้วเหรอ
ยังยัง
เฮ้ย ไก่แม่งสี่ตัวเลยตรงนี้
เฮ้ยถังถังระเบิดถังระเบิด
อุ้ยอุ้ย
ระเบิดเออ
เออ เฮ้ย
ที่ผ่านแล้วถังระเบิดอันนึงทำงาน
เปิด
ทำไมเสียงร้องมันเสียวจังวะไอ้เปิ้ล
ดีนะกูอยู่ไกล
ชาโด
ไม่เป็นไรแสงอาทิตย์ออกอยู่ เนี่ยมันโดนละโดนโดนแสงอาทิตย์ละ
ตายซะไอ้ อ่ามึงขึ้นมาผิดเวลาเลยพวกโง่ กูมาตอนเช้าเว้ย
เอาไม่โดน
โอ๊ย จังเลยดิ
ปืนกระบอกนี้ยิงง่ายกว่าเยอะเลย
บอกไหนนะ
ปืนในคล้ายๆปืนพกอะ
ปืนสองสองหัวนะสองรูเหรอ
ไม่ไม่พี่ปีปืนรูเดียว
เอ้าก็ปืนเริ่มต้นอยู่แล้วป่ะปืนนั้นอ่ะ
แต่แต่ผมใส่ skin แล้วมันยิงง่ายมากเลย
อ๋อ
มีใครเอาเนื้อดิบมาไหมเราย่างกินที่นี่เลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามาว่ะ
เดี๋ยวผม
มาอยู่
ล่อมันลงน้ำจ้าเดินลงมาตรงทะเลเลยมา
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวลงน้ำทะเล
ลงน้ำ
ละลายละละลายละ ละลายละ
โอ้ย จะตาย
ปืนยิงมัน ไอ้พวกตัวปืนมันไม่ยอมลง
ไปหาเนื้อก่อน
ล่อลงน้ำมาล่อลงน้ำมา
ไอ้ตัวปืนมันไม่ยอมลงพี่ ต้องยิงเออ
I'm back
กระสุนหมด
โกรธหากูแล้ว โกรธกูแล้ว
มันมุดมันมุดมันมุด
อ่า
เกิดแล้วเกิดแล้ว
แล้วมาแล้ว
สุนหมดลูกสุนหมด
ดูตามพื้นอ่ะมีเปล่า
หมดแล้ว
เออเออว่ะมีลูกไฟนี่ว่ะ
โอ้ย
โอ้ยปาไม่โดน
โอ้ตายห่าเลย
เออชิบหายละ
เดี๋ยวรอให้ไปช่วยเปิ้ลไป
กระสุนหมด
ไฟอยู่มันติดไฟอยู่ สุดหมดจ้า
จ้า
แกละต้องใช้มีดดวงมันแล้ว
ซุนหมดลูกซุนหมด
เฮ้ยไม่ได้จะอ่านหนังสือ
สุดหมดนะ
โอ้เชี่ย <laughs> ไปกดอ่านหนังสือ
มาแล้ว
เขาสู้กันตามตาม
ฮัลโหล
ตรงอันดามาดูว่าดู
ทำไมถึงตายแล้วน้องบ่าว
ดอก ดอกลูกสุดเลยอะ
ไม่ดรอปเลยอ่ะ นี่เรา
ผมว่าจะเอ้ยตายแล้วตายแล้ว
มาแล้ว
นี่
อ้าว
พระเอก
พระเอกมาถึงตายแล้ว
พระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้ว
วิ่งของเยอะมากเลย
สี่ชิดปะคนละชิดปะ
ตุ๊กตา
เรือครับทุกคน
เรือเรือ
ทางนี้ทางนี้มา
ไปทางนี้ใกล้กว่าทางนี้ใกล้กว่า
ตรงตรงนี้ใกล้กว่าพี่
ใช่เหรอ
ว่ายไปแล้ว โอเคเรา confirm แล้วไป
เอาเรือนี้ไปด้วยได้ไหมเปิ้ล
อันไหนครับพี่
เนี่ยเรือ
<laughs> ลำซากเนี่ย
เออ
เรือทาร์แกเรียนน่ะเหรอ
ก็ใหญ่นะเว้ย
โอ้ เอาไปทำไมแม่งรูใหญ่ขนาดนี้พี่เอาไปจมเล่นเหรอ
เอาเป็นเป้าล่อ
เยี่ยมจริงพี่
โอ้ยหัวเรือเหมือนเดิม
บนเรือมีอะไร
อ่า ข้าวกินปลาสัก
ไปดู
มีไก่อ่ะใคร ว่างย่างไก่
ปิ้งไก่เหรอ
อืมรักย่างไก่
กระทง
นี่นี่เราอยู่ในไทยหรือแคริบเบียนหรืออังโกวะเนี่ย
อังกอร์เป็นแคริบเบียน เอ้ยอย่าแย่งแผนที่กัปตันดิ
ผมมาดูนี่เฉย
เดี๋ยว
<laughs>
ดูเรือริปเปอร์
มันกำลังจะทำศึกกันมึงเห็นป่ะ
ไหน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 
ยุทธัด เนี่ยยุทธัดอยู่เนี่ยสามลำเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยน่าจะชนกันแล้วพี่
เรือมีอะไร หากันเลย
เอออันนี้อันนี้กำลังอันนี้กำลังเนียนๆอยู่
เขาจะชนกันเลย <laughs> ทำ quest เลย
เรา ไปไหนดีวะ ตัดเรือ